1 สิงหา ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 62 ทักทายกันวันนี้เป็นวันที่ 1 สิงหาคมปีพ.ศ. 2565 1 สิงหาคม ป.ปลามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 62 แล้วฮะ ในวันที่ 1 เป็นวันที่ใครหลายๆคน ฝากความหวังฮะฝากความหวังไว้กับ รางวัลใหญ่ๆแล้วก็เลขท้าย2ตัว3ตัวเนาะ พบกันอีกเช่นเคยฮะกับช่องของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออกดูฮะวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันหลังจากที่เมื่อวานเราได้หยุดพักกันไปวันหนึ่ง เพื่อเติมแรงเติมกำลังกันนะท่านผู้ชมเนาะก็ ดูเอาฮะวันนี้มีอะไรมาฝากเอ่ย ป.ปลานำมาฝากวันนี้ ชิวๆฮะเหรียญเด็ดๆทั้งนั้นเลยเอามาฝากแฟนรายการชดเชยเมื่อวาน ก็มีเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกวาระเด็ดๆแล้วก็มีเหรียญ10 บาท ที่จัดไว้ถึง8อันดับเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ2ชุดแล้วก็ท่านผู้ชมฮะวันนี้พิเศษฮะ มีเหรียญชุดปีพ.ศ. 2500ฮะวันนี้ได้มา2ชุดฮะ วันนี้สูงนะฮะสูงถึงเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500ฮะจุดเด่นๆของชุดนี้ก็จะมีปีเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500แล้วก็ลงมาล่างสุดฮะ5สตางค์ฮะเหรียญนี้ก็ อนาคตหายากฮะนะเพราะผลิตออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ก็ท่านผู้ชมฮะผ่านมา60กว่าปี เนาะก็เป็นเหรียญที่หายากนับวันหายากครับเพราะว่าผลิตมา6ล้านเหรียญเท่านั้นเองก็ใครมีก็เก็บสะสมไว้นะหรือว่ายังไงก็ว่ากันมาอีกทีนึงเนาะท่านผู้ชมฮะรายการแรกเรามาจำหน่ายขายกันเลยฮะเอามาแบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เอามากันแบบเหรียญเด็ดๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530ฮะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมแล้วก็จัดให้เป็นเหรียญหายากของเหรียญ25 สตางค์ หมุนเวียนนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะ สภาพสวยมากฮะวิ่งวิ่งเลยวันนี้เราจับมาจัด มาให้กับแฟนๆรายการเราจัดมาจับมาฮะหาเหรียญสวยๆในคลิปนี้มาฝากกันบางคลิปก็อาจจะเป็นเหรียญที่ สภาพไม่สูงขนาดนี้แต่คลิปนี้ฮะท่านผู้ชมเนาะสภาพสวยฮะสภาพสวยเดี๋ยวดูกัน ใครอยากได้นะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาฮะน้องแอดมินรออยู่ โอเคเนาะ25 สตางค์โอกาสที่จะพบเหรียญวิ่งวิ่งเนี่ยยากครับท่านผู้ชม ป.ปลาเก็บมาตั้งหลายปีแล้วฮะคลิปนี้ตัดสินใจเอามาแบ่งปันฮะไหนๆก็สร้างช่องแบ่งปันแล้วก็แบ่งกันไปเลยเนาะ ป.ปลาไม่มีเก็บก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเป็นนักสะสมอยู่แล้วรับอาชีพค้าขายอย่างอื่นฮะนะค้าขายตั้งแต่คลิปนี้ ป.ปลาเอามาแจกเอามาแบ่งปัน ป.ปลาเก็บไว้แต่เหรียญสวยๆฮะนะสภาพดีใครอยากได้ไลน์เข้ามาเนาะมีกันอยู่10 กว่าเหรียญเลยท่านผู้ชมนะ10 กว่าเหรียญเลยทีเดียว โอเคฮะต่อมาฮะท่านผู้ชมนี่เป็นเหรียญ 10 บาท2สีที่ระลึกฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งพร้อมในตลับฮะใครอยากได้ฮะ100 ปีโรงพยาบาลกลางอ่ะโอเคเนาะด้านบนทั้ง2แถวนะท่านผู้ชม100 ปีโรงพยาบาลกลางใครอยากได้ฮะไม่ผ่านการใช้งานน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับใครที่ยังไม่มีใครที่มีแล้วก็ถือว่าดีไปเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาของสะสมใครยังไม่มีก็ เป็นเรื่องต้องตามหากัน โอเคนะมีอยู่2แถวอ่ะก็ราวๆสัก2 4 6 2 4 6 12 เหรียญฮะประมาณนี้เนาะไม่มั่นใจว่าเหลืออยู่อีกหรือเปล่าสำหรับเหรียญ ครบ100 ปีโรงพยาบาลกลางท่านผู้ชมต่อมาฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะมาดูกันตรงนี้ก่อนเนาะวันนี้พกแต่เหรียญสวยๆพกแต่เหรียญหายากมาฝากท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญยอดนิยมเนาะยากไหมเลยก็ไม่เชิงทันทีเดียวแต่เป็นเหรียญยอดนิยมได้รับความนิยมฮะอันนี้ท่านผู้ชมฮะพระพี่นางเธอ ที่ปาจัดอยู่ในอันดับและทั่วไปจัดอยู่เป็นอันดับเหรียญได้รับความนิยมฮะต่อมาก็พระคินีเธอ พระคินีเธอนี่มีอยู่2เหรียญนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ปาพลิกด้านหัวมานะฮะอันนี้ มีอยู่เหรียญเดียวเนาะใครอยากได้ฮะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญวันนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งเลย แล้วต่อมาก็ท่านผู้ชม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมฮะมีอยู่เหรียญเดียวฮะ เหมือนจะพบเจอได้ง่ายแต่ก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ปารับซื้อมานี่เจอไม่กี่เหรียญเองสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ก็อ่ะลองดูเนาะ ต่อมาฮะต่อมาก็50 ปี สำนักงานคณะกรรมการ ใครอยากได้ฮะใครอยากได้รู้สึกว่าจะมีมาเหรียญเดียวแล้วก็ ราชบัณฑิตยสถานฮะวิ่งวิ่งเลยท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ปาสรรหาแต่วิ่งวิ่งมาฝากเนาะก็ไม่ทุกคลิปไป โชคดีก็จะมีวิ่งวิ่งมาตลอดก็ดีไปนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชมนี่ฮะกรมบัญชีกลางหรือเปล่าเอ่ย ไม่มั่นใจฮะแสงไฟทางปอปานี่ไม่ค่อยจะสว่างไม่มั่นใจท่านผู้ชมนี่มองเห็นหรือเปล่า แสงไฟทางช่องปอปาไม่พอฮะฝั่งนี้ไม่พออ่ะน่าจะเป็นกรมบัญชีกลางท่านผู้ชมนะประมาณนั้นฮะ น้ำทองจับเชียวท่านผู้ชมนะโอเคเนาะใครได้ไปรู้สึกว่าจะมีอยู่2เหรียญ2เหรียญนะฮะ ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม2เหรียญเนาะกรมบัญชีกลางถ้าปาจำไม่ผิด ท่านผู้ชมฮะอ่ะมาเจอฮะ5 ล้านเหรียญก็จริงแต่ว่า ยอดนี่กระฉูดเลยฮะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนฮะถ้าเปิดออกขายแล้วเนี่ยค่อนข้างจะไปเร็วประมาณนั้นนะฮะน้ำเหลืองน้ำทองจับกันให้วุ่นไปเลยท่านผู้ชมใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามาน้องแอดมินรออยู่แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็แบ่งๆกันเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องแอดมินเขาแบ่งให้เนาะแบ่งกันถ้าคนละเหรียญ2เหรียญฮะจะได้มีปันให้นักสะสมที่เข้ามาใหม่ๆเนาะช่องประปาจะได้มี เจ้ามีผู้มาติดตามแล้วก็ มีผู้ซื้อมากขึ้นช่วยปอปาหน่อยเนาะแบ่งๆกันไปท่านผู้ชมฮะ เหรียญเด็ดๆก็แบ่งกันไปคนละเหรียญ2เหรียญฮะเดี๋ยวก็ได้กันไปเรื่อยๆฮะปอปาจะสรรหามาฝากโอเคนะฮะจบแล้วสำหรับรายการด้านบน เนาะเดี๋ยวเราค่อยทวนกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยทวนกัน ท่านผู้ชมฮะลืมเห็นไหมฮะเอเปกฮะลืมได้ไงฮะเอเปกฮะน้ำเงาจับเลยทีเดียวท่านผู้ชมน้ำเงาจับเลยทีเดียว ก็พอมองเห็นเนาะเดี๋ยวปอปาจะลองปรับไฟคราวหน้าดูนะครับเพราะไฟรู้สึกว่าจะสะท้อนลงเหรียญแทบจะมองไม่เห็นเลยท่านผู้ชมโอเคนะท่านผู้ชมจบแล้วนะฮะ เด็ดเช่นเดียวกันท่านผู้ชมเด็ดเด็ดเช่นเดียวกันฮะสภาพผิวเนี่ยดูที่ขอบนะฮะ ปอปาพยายามดึงเหรียญ ของปอปาเองเนี่ยของปอปาเองเนี่ย มาส่งมาฝากแฟนๆรายการฮะ ไม่มั่นใจว่าเหลืออยู่กี่ชุดฮะสำหรับเหรียญที่ขอบสวยสำหรับปอปาเก็บไว้ตั้งแต่หลายสิบเป็น10 ปีที่ผ่านมาก็ได้นำมาฝากแฟนๆรายการฮะ โอเคนะฮะ8เหรียญต่อ1ชุดฮะ8เหรียญต่อ1ชุดก็ประกอบไปด้วย4 1 4 2 3 4 4 3 5 3 4 4 4 0นะท่านผู้ชมล้วนแล้วแต่ติดอันดับฮะหายไปก็คือปีพ.ศ. 2531 หายากจนไม่สามารถนำมาจัดจุดได้ก็อย่าไปจัดนะท่านผู้ชมเนาะอะไรที่มันพอพบเจอก็เอานั้นมาจัดไปก่อนโอเคนะฮะ มีอยู่2ชุดฮะเร็วนะฮะขอบสวยฮะแทบจะไม่มีบิ่นนะท่านผู้ชมปอปาคัดสรรเก็บไว้แล้วก็นำมาฝากเพียงแต่ว่าไม่เป็นเหรียญ UNC เท่านั้นเองแต่สภาพผิวเนี่ยสวยมากฮะ ของสวยไม่จำเป็นต้องน้ำเงาจับโดยการขัดล้างมาท่านผู้ชมดูที่ขอบดูที่ผิวของเหรียญนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะอาจจะดูมองๆค้ำๆแต่ว่าถ้าเดิมๆนั่นคือเหรียญที่จะมีราคาในอนาคตวันข้างหน้านะฮะประมาณนั้น มีอยู่2ชุดใครอยากได้ต่อมาท่านผู้ชมต่อมาฮะเป็นเหรียญที่ ปอปาทำรายการนี้แล้วก็ค่อนข้างจะมีแฟนๆรายการตอบรับกันอย่างพอสมควรเพราะเป็นเหรียญที่น่าค้นหาน่าสะสมนิยมเก็บกันฮะ ใครเก็บซะตอนนี้ก็จะได้พบเจอแต่เหรียญค่อนข้างจะ UNC วันนี้ปอปานำมาฝากถึง3ชุดเลยทีเดียวฮะสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกเรียกกันสั้นๆเลยนะฮะกาญจนาภิเษกมีอยู่3เหรียญท่านผู้ชมมีอยู่กัน3เหรียญนะฮะ3ชุดท่านผู้ชมมีอยู่กัน3ชุดฮะ ก็ประกอบไปด้วย1สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์1บาท2บาท5บาท10บาทกาญจนาแล้วมาจบที่เหรียญ20 บาทกาญจนาฮะ สภาพท่านผู้ชมน้ำเงานี่น้ำเงาน้ำรุ้งน้ำทองจับกันเลยทีเดียวฮะวันนี้สวยกว่าทุกครั้งนะฮะ สวยกว่าทุกครั้งใครอยากได้นะฮะใครอยากได้มีอยู่กัน3ชุดแบ่งกันสักคนละชุดนะฮะถ้าเป็นไปได้แล้วก็ไปฟังที่น้องแอดมินเนาะปอปาก็ โอเคไม่เป็นไรไปถามเดี๋ยวน้องเองจัดการเองนะ ก็พยายาม ป.ปลาก็มันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากเขากว่าจะครบหรือว่าเป็นเหรียญเด็ดๆหายาก ป.ปลาแนะนำว่าอยากจะพอแบ่งให้นักสะสมใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาอยู่กับ ช่อง ป.ปลาก็ยังไงก็แบ่งๆกันไปก่อนเนาะประมาณนั้นนะฮะ ช่อง ป.ปลาจะได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะนี่คือจุดเป้าหมายของเจ้าของช่องเนาะก็มีกันบ้างเนาะโอเคนะฮะต่อมาอ่ะมีอยู่3ชุดเนาะ3ชุดนะฮะ ชุดแบบเต็มๆเลยฮะจบที่20กาญจนาฮะ20กาญจนาภิเษกต่อมาฮะเป็นชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้ฮะวันนี้ไม่ค่อยจะสับสนสักเท่าไหร่เนาะ <laughs> พอ ป.ปลามาจัดเป็นชุดถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า ป.ปลาจะมาจัดเป็นชุดอันนี้ฮะลองดูท่านผู้ชม หลักๆเลยเนี่ยก็จะหายากตรงนี้นิดนึงที่หายากไปกว่านะสำหรับชุดปีพ.ศ. 2500 ก็จะเป็นเหรียญ1บาทท่านผู้ชม เพราะเขาผลิตออกมาน้อยผลิตออกมาน้อยฮะ2ล้านกว่าเหรียญก็ผ่านมาตั้ง65ปีแล้วเนาะก็โชคดีที่ยังเหลือให้พบให้เจอให้เห็นท่านผู้ชม2ล้านกว่าเหรียญ บวกลบคูณหารละ65ปีฮะปีพ.ศ. 2500อ่ะชุดนี้ง่ายๆท่านผู้ชมเนาะ ก็มีกันอยู่2ชุดก่อนหน้านี้เราจัดกันตรงแค่5สตางค์ใช่ไหม5สตางค์10สตางค์25สตางค์มาจบที่50สตางค์ฮะแต่คลิปนี้ฮะ ป.ปลาลองดูฮะ ให้มาจบที่เหรียญ1บาทเป็นเหรียญหายากนะฮะก็เรามีกัน2ชุดฮะสำหรับเหรียญชุด ปีพ.ศ. 2500นะฮะใครอยากได้นะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามาก็จบแล้วนะสำหรับ EP ที่62 ป.ปลามาขายเหรียญเดือนสิงหาคมวันนี้เป็นวันที่ใครใครหลายคนจะร่ำจะรวยฝากความหวังให้ทุกคนมีความหวังทุกคนนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ ให้ความกรุณาส่งเหรียญมาขายกับช่องของ ป.ปลาเพื่อให้ ป.ปลานั้นไป จำหน่ายขายแบ่งปันต่อกับ ประชาชนชาวไทยที่ยังไม่มีเก็บสะสมมีอีกหลายคนนะท่านผู้ชมชาวไทยเนี่ยตอนนี้กำลังเป็น สร้างความนิยมให้กับ ชาวไทยเป็นอย่างมากฮะสำหรับการสะสมเหรียญโดยเฉพาะเหรียญของพ่อหลวงร.9ของเราก็เป็นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งมาตลอดแล้วก็ยังคงเป็นหนึ่งในใจของแฟนรายการท่านผู้ชมชาวไทยต่อไปก็คลิปนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและทีมงานก็ฝากขอบคุณแล้วก็ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยพบเจอกันเนาะคลิปนี้ฮะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามานะฮะน้องแอดมินรออยู่จบคลิปแล้วก็ลองไลน์ฮะแบ่งปันกันเนาะสำหรับเหรียญหายากก็พยายามดูนะฮะแบ่งคนละเล็กละน้อยคนละชุดคนละเหรียญ2เหรียญไป ป.ปลาจะพยายามสรรหาเหรียญอะไร ที่พบเจอได้ยากมาฝากแฟนๆรายการต่อไปคลิปนี้ก็ฝาก ความคิดถึงไปกับ FC ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชาย ทุกภาคของประเทศไทยที่ดูคลิปช่องของ ป.ปลาอยู่คลิปนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและน้องทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ